เทคนิคการใส่เสื้อผ่าหน้าสำหรับผู้ป่วยอ่อนแรงครึ่งซีก ใช้มือข้างแข็งแรงจับเสื้อมาวางคว่ำไว้ที่หน้าตัก เริ่มใส่จากข้างอ่อนแรงก่อนเสมอ ใช้มือข้างแข็งแรงย่นแขนเสื้อข้างที่จะใส่ด้านอ่อนแรง โดยพยายามย่นแขนเสื้อให้สั้นลงเพื่อง่ายต่อการใส่ จากนั้นสวมแขนเสื้อเข้าข้างอ่อนแรง แล้วดึงแขนเสื้อให้พ้นข้อมือ ใช้แขนด้านมีแรงจับเสื้ออ้อมด้านหลังมาพาดที่ไหล่ด้านมีแรง แล้วสอดแขนข้างมีแรงเข้าไปในแขนเสื้อ จากนั้นจัดเสื้อให้เข้าที่ และขั้นตอนสุดท้ายการติดกระดุม ใช้มือข้างมีแรงติดกระดุมทีละเม็ดให้เรียบร้อยค่ะ